กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ขอร้องแตกเถอะนะฮะวันนี้เราอยู่เกม Wi-Fi World นะฮะเรามีทุนหมื่นต้นๆเหมือนกันนะฮะแล้วก็คลิปที่แล้วนะฮะเราเกมเล่นเกม Y b a r i t o ขาดทุนไปประมาณ สี่พัน ฮะถ้าใครยังไม่ไปดูนะฮะว่ามันเป็นรสชาติเป็นยังไงนะไปดูได้นะครับ เจ็บมันเจ็บนะฮะโอเคครับมาดูเกมนี้กันดีกว่าครับวันนี้เราก็หมุนรอบละหนึ่งร้อยเช่นกันนะฮะในสัปดาห์นี้เราหมุนรอบละหนึ่งร้อยนะฮะเกมนี้ก็มีความเจ๋งอยู่พอสพอตัวนะ การจะสะการจะเข้า feature ของเกมนี้ต้องสะสม scatter ให้ได้อย่างน้อยนะฮะก็คือสามตัวนะนะครับ เกมนี้นะมีความเจ๋งอยู่ตรงที่ Y นะครับเฮ้ยอุ้ยอุ้ย scatter จะลงฮะเรียบร้อยครับเข้าแล้วฮะ scatter สามตัวฮะ สวยครับสวยพี่สวยฮะ สิบหมุนได้มาฮะไปกันต่อฮะมาดูกันฮะจากเกลือไหม โชว์หน่อยโชว์ Y หน่อยโชว์ Y เพื่อนๆดูหน่อยเร็ว เฮ้ยเกินไป นี่นะฮะนี่ Y มันล็อก นี่แล้วล็อกอีก อ่ะแต่ไม่เป็นไรนะอันนี้มันอยู่เพาหลังเพาสี่อุ้ยแล้วมันล็อกด้วยดูเพื่อนๆฮะ นี่แล้วมันก็ลงมาอีกเป็น Y ต่อครับ ว้า เกมนี้ก็ถือว่าเฮ้ยอย่าให้ Y สองอันนะถ้า Y สองอันนี่หืมหนาวหนาวเลยนะ เฮ้ยยังไงลงว่าลงว่าลงว่า อู้หมุนสุดท้ายครับยังไงเฮ้ยเข้าว่ะ มีตัวแตกไหมมีนี่ win มา ห้าพันห้าร้อย ฮะไม่จบมีต่อ win อีกสามร้อยสวยงามคิวเข้าเยี่ยมครับอืม super mega win หกพัน หกพันหนึ่ง หมุนสุดท้ายเพื่อนๆครับอุ้ย total won นะ total win ก็คือจบไปที่ แปดพันสองร้อย นะอุ้ย ยาตอนนี้กำไรมา เจ็ดพัน แล้วนะแต่เพื่อนๆได้แล้วต้องรีบเลิกนะไปกันต่อดีกว่าครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าเกมนี้จะกำไรหรือขาดทุนนะ ไม่ควรเล่นต่อนะเพื่อคนเลิกนะฮะแต่วันนี้เล่นให้ดูนะ ไปลุยต่อฮะอันนี้เพื่อท่านผู้ชมนะฮะก็ไปต่อครับไปขอ สองหมื่น เป็นกำลังใจให้หน่อยนะขอคนละหนึ่งไลค์นะ นี่วายเข้าสวยครับ ไม่ง้อฟีเจอร์ก็มีเว้ยเอาดิ <laughs> เฮ้ยโอ้โห scatter สองตัวฮะ ทุยสองตัวว่ะ จะเข้าอีกเหรอเข้าอีกก็ได้นะไม่ว่าอะไร scatter ลงมาสองโอ้ไม่บวกแตกปั๊บ แต่อี อุ้ย ดอกนี้ใส่ใส่เต็มฮะ วายลงบับเข้าไป ช่วงนี้นะฮะโควิดระบาดหนักมากนะครับด้วยความเป็นห่วงจาก พี่ผีนะฮะช่องพี่ขอร้องแตกเถอะเพื่อนๆก็ต้องป้องกันกันเยอะๆกันด้วยนะครับผมตรงนี้ก็เป็นห่วงเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครนะฮะอยากให้เล่นเกมไหนนะฮะก็จริงๆช่องพี่ผีเนี่ยก็เล่นเกือบทุกเกมนะแล้วก็บอกว่าช่องพี่ผีเนี่ยอัปเดตเกมใหม่ของค่ายพีจีเนี่ย ก่อนใครเพื่อนเลยนะฮะ ติดตามไว้บอกเลยว่าไม่เสียใจแน่นอนนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะเล่นนะไม่รู้จะไปเล่นที่ไหนดีนะฮะก็ลิงก์เล่นก็อยู่ด้านล่างแปะไว้ให้นะครับเพื่อเป็นบริการให้กับ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะครับก็ขอบคุณนะฮะที่สนับสนุนมาจนถึงคลิปนี้นะครับผม ก็ระหว่างรอเกมแตกก็พูดไปเรื่อยนะ <laughs> แต่วีคนี้นะฮะสัปดาห์นี้เนี่ยเราหุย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  scatter ต้องลงแล้วจังหวะนี้ K เข้า Y เข้าแตกฮะ scatter ไม่ลงได้ยังไง big win จบมา สามพันสามร้อย ได้อยู่ อ่าโอเคกำไรยัง สี่พัน นะเพื่อนนะ สวยครับ week เนี่ยเรา week นี้นะฮะเราได้กำไรจากหลายๆเกมเนี่ยเยอะมากนะฮะตั้งแต่เกมแรกเนี่ยก็รู้สึกจะเป็นเกมเอ่ออะไรวะ Dragon Tiger Luck นะฮะก็ไปย้อนดูกันได้นะกำไรมาจำได้คลิปแรก สองพัน คลิปสอง สองพัน คลิปสาม สี่พัน นะฮะคลิป สามหมื่น เอ่อคลิปที่ สี่หมื่นสี่พัน นะ แล้วก็มาขาดทุนตอนคลิป วาย Bandito ใครไม่ดูสักคลิปเลยเนี่ยไปย้อนดูให้หมดเลยนะ บอกเลยเฮงทุกคน นะฮะ โอ้โหวายไปเข้าแถวหลังเจริญพรเถอะพี่ มันต้องแถวสองแถวสามนะฮะจะแตกดีแถวหนึ่งสองสามเนี่ยแตกดีแน่นอน เพราะเวลาลายในการเรียงชนะนะครับมันจะเรียงจาก เผาหน้าก็คือแถวแนวตั้งแนวข้างหน้านะ เรียงไปหลังสุด นะครับ เคเข้าสวย คิว วาย มาลุ้นกันนะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะขอ scatter เข้าสามตัวนะ คนละหนึ่งไลค์พอไม่ขอเยอะ เข้าไหม scatter นี่มาเกือบทุกรอบนะแต่แบบ เกลือว่ะเฮ้ย โหแตกอย่างดีรอบแรกเอาแล้วไงฮะ เรามาอยู่จุดนี้ได้ยังไง มีดาถอนตั้งแต่ เจ็ดพันแน่อุ้ยกินขนมบานแล้วสบายแล้วมีตังกินข้าว โอเค สวย มาไหมอุ้ยวายไปอยู่ข้างหลังทำไมอ่ะ เออเราอยู่แถวสามดิเออ โอ้รอบนี้เก้าหกเก้าร้อยหกสิบสวยครับ เอ เยี่ยม มาหน่อยเร็ว นานแล้วนะ นานแล้วนะจ๊ะเฮ้ยผีรอนานแล้วจ้า เอาละฮะเราอยู่ในแดน ต่ำกว่าทุนเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆครับมาลุ้นกันฮะ จะได้ไหม จะได้ไหม เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ มาไหมมาไหม อ่าไป น่าจะติดน่าจะขาดทุนติดต่อกันสองเกมไม่ได้นะ ชื่อช่องก็บอกอยู่แตกเถอะขอร้อง <laughs> เจ เอาละฮะเจ็ดเลขเจ็ดแล้วครับเราลงถึงเลขเจ็ดแล้วครับ โอ้โหเพื่อนๆหลายคนแบบพี่ผีเป็นไรปะเนี่ยเงียบชิบเลย ลุ้นอยู่ครับ มันมีทรงจะเข้าเนี่ยหลายรอบเลยนะแต่ก็แบบ อย่างที่เห็นนะ <laughs> นี่เห็นไหมเมื่อกี้จะเข้าสองอันละ ก็ไม่เป็นไรนะมันก็เป็นเรื่องปกติอ่ะมีได้มีเสีย ถ้าสังเกตช่องพี่ผีดีๆนะครับหลังจากที่เกมมันแตกแล้วนะครับรอบหนึ่งเนี่ยแบบแตกหนักๆแล้วเนี่ยในมุมมองของเรานะความรู้สึกของเรานะ อ่ามันก็จะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยแตกซ้ำไม่ค่อยแจกซ้ำนะครับนานๆจะมาแตกแจกซ้ำทีนะครับแต่อันนี้มันก็รู้สึกว่า คือพี่เอ่อพี่ผีเนี่ยหรือ ปั่นไปแรกๆก็เข้าแล้วอ่ะมันกลัวว่ามันจะแบบคลิปมันสั้นไปก็เลยยาวๆไปนะฮะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเล่นได้ก็ก็เลิกนะฮะมันมันน้อยน้อยมากเปอร์เซ็นต์จะน้อยมากที่มันจะแตกซ้ำ ถ้าใครดูดูมาถึงตรงนี้ก็บอกเลยว่าโชคดีมากๆนะครับเพราะว่า ช่องพี่ผีเนี่ยนะครับก็ บอกเคล็ดลับอะไรดีๆเยอะมากนะ หลายคนนะชอบมาถามแบบเกมไหนน่าเล่นนู่นนี่นั่นอะไรอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบอะว่ามันเกมของค่าย พี จี มันมีหลายสไตล์ ครับบางคนชอบเกมนี้เพราะมันแตกดีบางคนไปเล่นแล้วแตกไม่เห็นดีเหมือนเขาเลยอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่คน นะ หุยหุยหุยลงว่ะ เฮ้ยมามามาเอาแล้วครับผม นี่คือการรอคอยของเราครับเรามาลุ้นกันฮะเราต้องการแบบว่ากำไรแบบ หนักๆเลยอ่ะอันนี้บอกเลย วายต้องลงแล้วฮะวายต้องรีบลงแล้วนี่มาแล้วฮะบึบบึบฮะแตกหน่อยเร็วต้องแตกแล้วจังหวะนี้ฮะอุ้ยดอกนี้ห้าร้อยสี่สิบ เอาแดดดอกดอกอีกดอกหนึ่งครับวิ่งเจ็ดร้อยห้าสิบหนึ่งต่อเนื่องฮะนี่คือข้อดีของเกมนี้ฮะ บิ๊กวินเข้าฮะจบไปที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครับตอนนี้นะฮะเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับเพื่อนๆครับ อืมวายต้องเข้าต่อแล้วอย่าต่อเนื่องอย่าให้ขาดตอนไปเหลือหกหมุนฮะนี่ฮะสั่งได้ดังใจฮะอย่างกับเบเกอร์ สวยเอเข้าโอเควินมาพันห้า อย่าหยุดอย่าหยุดมันล็อกด้วยฮะ เออสวยงามฮะ เยี่ยมฮะ win มาอีกหกร้อยฮะ อีกนิดเดียวครับเราจะขึงคืนทุนฮะ เราจะเอากำไรวายเข้าสวยฮะเหลืออีกสี่หมุนด้วยฮะอย่าไปกลัว แตกเปล่าแตกเปล่าแตกไหม สวยฮะดอกนี้พันหนึ่งฮะอีกนิดเดียวครับเพื่อนๆฮะมาลุ้นกันครับอือหือดอกนี้วินพันสี่ครับเอาแล้วฮะ มาแล้วครับ กำไรมาแล้ว นี่แหละครับคือผลสำเร็จนะฮะของการรอคอยความสำเร็จให้เป็นไปเข้าอะไรแถวหลังล่ะพี่ หมุนสุดท้ายยังไง อ้าวก็ยังดีมาอีกพันสอง โอเค ได้อยู่เกือบหมื่น สิบหมุนนะจบไปที่ เก้าพันสามร้อยยี่สิบห้า นะฮะ ว้าว ว้าว เพื่อนๆครับ เรามีทุนอยู่พันหนึ่งไอ้หมื่นหนึ่งนะตอนแรกแบบแตะไปหกพันแล้วว่าตอนนี้กำไรมาสามพันนะว้าว ว้าว สุดจริงว่ะ อ่ะฮะสัปดาห์สรุปนะฮะวีคนี้นะฮะพี่เอ่อพี่ผีนะฮะ ขาดทุนจากเกมไวบันโตเกมเดียวเท่านั้นเองนะฮะก็กำไรหนอดเนาะก็มี ห้าหมื่น แน่ๆนะฮะถ้าใครอยากแบบนี้ก็ลิงก์เล่นอยู่ด้านล่างนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมกดไลค์และกด subscribe นะฮะช่องนี้นะฮะจะเป็นช่องที่จะอัปเดตเกมใหม่ของค่าย พี จี ก่อนใครในประเทศไทยนะฮะอันนี้บอกไปเลยไม่ได้โม้ติดตามได้เราจะรู้ว่าพูดจริงหรือพูดเล่นนะฮะโอเคไว้เจอกันเกมหน้านะครับสวัสดีครับ